บูม
จ๋า
บูมเคยกินขนมจีนไหม
ขนมจีนนะถ้าขนมจีนน้ำยาเคยกิน
<laughs> ขนมจีนน้ำยาใช่ไหม
เคยกินอยู่
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้วันนี้คุณผู้ชมเรามีอะไรมานำเสนอนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะบูมนะ
เหรอ
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆโอ้ยวันนี้จริงจังเลยนะ
อ่า
ก็คือวันนี้ครับเราได้รับขนมอันหนึ่งนะครับในเรื่องของวันตรุษจีนเว้ยซึ่งทั้งชีวิตเนี่ยผมไม่เคยได้รับของวันตรุษจีนแบบนี้มาเลยนะครับก็ตั้งแต่แบบเราเริ่มขึ้นเป็นผู้ใหญ่นะเราต้องเจอสังคมคนผู้ใหญ่นู่นนี่นั่นนะครับการที่เอาของไปไหว้ผู้ใหญ่เนี่ยมันจะต้องเริ่มมีเข้ามาในชีวิตเว้ย
อืม ถูกต้อง
นะครับซึ่งน้องๆหลายๆคนเนี่ยที่แบบเออเล่นเกมไปทุกวันเนี่ยบางทีก็แบบเออมันยังไม่ถึงวัยใช่ไหมมันยังไม่ถึงวัยการที่ไปหาญาติผู้ใหญ่คนนู้นคนนี้มันเลยแบบยังไม่ค่อยเริ่มมีนะครับแต่ว่าพอเราอายุเยอะมากขึ้นเนี่ยเราก็ต้องไปเจอคนนั้นไปเจอคนนี้เราก็เราเราก็จะได้ของฝากมาเว้ยซึ่งวันนี้ครับ ของขวัญตรุษจีน
อืม
ก็คือมันเป็นของที่เป็นขนมของคนจีนเขาเอาไว้ให้กันนะครับก็อันเนี้ยมันเป็นของแบรนด์โรงแรมที่ชื่อว่าปาโกด้านะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นกล่องอันนี้คือกล่องขนม ซึ่งเอ่อ อันเนี้ยมันเป็นขนมเขาไว้แบบ ให้สำหรับคนในวงไฮโซอ่ะ
อืมอืม
อ่าวงคนไฮโซซึ่งปกติเนี่ยคนทั่วไปจะไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวเราจะเปิดให้คุณผู้ชมดูนะครับก็เป็นประสบการณ์นะ
อ่ะ
เป็นประสบการณ์ที่ทั้งชีวิตผมไม่เคยได้รับอะไรแบบนี้เลยนะครับ
กูได้กินแต่หมี่ซั่ว
ได้กินแต่หมี่ซั่วแล้วของกินเจ
อ่ะพร้อม
อ่ะพร้อมชว
โอ้ โอ้ ปะครับ
นี่ น่ะ ก็อันนี้คือขนมนะครับคุณผู้ชม
สวยมากเลยนะ
this is ขนม นะเป็นขนมอะไรก็ไม่รู้ที่ เอ่อปีหนึ่งเขาจะทำให้ครั้งเดียว
อืม
อ่าก็คือวันตรุษจีนวันให้อั่งเปาอะไรประมาณเนี้ยนะครับซึ่งเอ่ออันนี้ทั้งอัน ทำมาจากแป้งแล้วก็เขาบอกว่าสีเนี่ยพวกสีของตัวปลาพวกสีที่เอาไว้ทาอาหารแล้วให้มันเป็นแบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเนี่ยมันยากมาก
ถูกต้อง
อ่าขนาดคนที่แบบทำศิลปะอะไรพวกนี้เขายังบอกว่าโอ้เขาเห็นแล้วเขาแบบโอ้ยอมแพ้แล้วนะครับก็นี่จะเป็นศิลปะในเรื่องของการ เอ่อทำลงไปในอาหารนะครับแล้วก็ตกแต่งขึ้นมานะครับซึ่งรสชาติเป็นยังไงเราก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกันเลยไหมบูม
ได้
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาให้มาจะเป็นเอ่อน้องกิฟเชอรี่น้องวายนะครับอันนี้เป็นเชอรี่
มาได้เนี่ย
เชอรี่พันธุ์อะไรวะ พันธุ์เอ่อออส
โอ
เตรเลีย
้
นะฮะชื่อว่าพันธุ์อะไรนะโรสทัสมาเนียนะครับนะก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะซึ่งปกติโอ้โห
อืม นี่ แพงนะเนี่ย
เชอรี่ลูกโคตรใหญ่เลยปกติพี่กินเชอรี่กินที่ไหนรู้ไหมสเวนเซ่น
กูกูกินเชอร์รี่บ้านยายกู
อะไร
ปลูกไว้หน้าบ้านเป็นต้นเชอร์รี่แม่งเปรี้ยวจี๊ดเลยเปรี้ยวเข็ดฟันเลย
อะไร
เออ
อ้าวแล้วเมืองไทยมันปลูกเชอร์รี่ขึ้นด้วยวะ
บางประเภทอ่ะ
อ๋อเหรอโอ้แต่เชอร์รี่อย่างงี้ไอ้พวกเชอร์รี่ลูกใหญ่ๆนี่แม่งคนละเกรดกับไอ้สเวนเซ่นนะ
ใช่ ใช่
เออสเวนเซ่นมันจะเป็นเชอร์รี่แดงๆโง่
ของของยายกูแม่งเม็ดใหญ่มาก
ๆอ๋อเหรอ
เนื้อไม่นิดเดียวเปรี้ยวอีกต่างหากเชอรี่อะไรก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ย เอออันนี้ก็เป็นอีกของฝากหนึ่งนะครับอันนี้โอ้โหขอบคุณมากนะครับยังเย็นอยู่เลยนะเนี่ยนะลูกเบิ่มเทิมเลย
อืม
ปกติผมไม่เคยไม่ค่อยได้กินเชอร์รี่นะครับนานๆทีกินแต่ในไอติมนะเพราะว่าสมัยก่อนนี่จะไปจีบสาวใช่ไหมจีบสาวสมัยก่อนร้านไอติมสเวนเซ่นก็ต้องเออ
สเวนเซ่นพาไปสเวนเซ่น
สเวนเซ่นนะเด็กๆสมัยนี้จะจีบสาวก็อย่าลืมพาไปสเวนเซ่นนะมุกเก่า
เรา สเวนเซ่นยาโยอี
<laughs> เออสเวนเซ่นดูหนังยาโยอี
กินอาหารญี่ปุ่นหน่อยยาโยอีพาไปกินข้าวหน้าเนื้ออร่อยดี
เออ พาสาว <laughs> พาสาวไปกินข้าวหน้าเนื้อโฟ
เออมันประหยัดราคาด้วยแถมมันอร่อยไง
โอเค
เออ
ไอ้สมัยก่อนมันจะจีบสาวมันต้องเนี่ยสามสี่อย่างเนี่ยสเวนเซ่นเดินตลาดแล้วก็ดูหนัง
เนี่ยตังค์เราก็ไม่ค่อยจะมีนะ
เออ
ตังค์ไม่ก็ไม่มี
เย้เศร้าเฮ้ยแล้วเราเข้า topic เลยดีกว่าไหม <laughs> โอเค เอาละเดี๋ยวเรามารีวิวขนมปลาปลาคาร์ฟใช่ไหมปลาคาร์ฟนะครับก็คือภาษาจีนเขาบอกว่า เอ่อปลาเนี่ยภาษาจีนคืออยู่นะครับซึ่งมันแปลความหมายเป็นในๆประมาณว่าแบบเหลือกินเหลือใช้อะไรประมาณนี้มั้ง
อ่า
เออก็คือเขาก็เลยให้มาเป็นเอออยู่
อยู่เหรอ ชินเจียยู่อีอ่ะ
เออ
ที่นี่หัวชาย
เออเป็นไปได้นะอาจจะแบบเสียงคล้ายๆกันเออ
คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองไม่รู้เหมือนกันแต่ก็คงจะเป็นมงคลละมั้ง
เอออาจจะเสียงคล้ายๆกัน อ่าเป็นมงคล
และสีนี่ก็จะออกแดงๆนะคนจีนก็สีแดงเป็นสีมงคลนะนะ
ใช่ไหมคนจีนเขาสีแดง
ใช่สีแดงๆใช่ชุดกี่เพ้าพวกเนี้ย
แล้วสีอะไรไม่ไม่มงคลวะ
ไม่มงคลเหรอ
<laughs> แต่สีสีอะไรของคนจีนไม่มงคล
อย่าพูดเลยเดี๋ยวมันจะเป็นการเลสิตของเขา
โอเค ปลาดุก <laughs> ไอ้ปลา
ปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟเออปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟในธรรมชาตินี่คือปลาอะไรวะ
ปลาคาร์ฟในธรรมชาติก็เป็นปลาคาร์ฟไงตระกูลคาร์ฟ
แล้วกินได้ไหม
เออมันก็กินได้แต่คือจริงๆมันก็กินได้แต่รสชาติก็อาจจะไม่
อ๋อมันเป็นเปลือกมันก็เลยกลายเป็นปลาเลี้ยงใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
โอเคนะฮะวันนี้เราจะมากินปลาคาร์ฟกันแล้วเราแกะกันเลยไม่บูม
อ่าได้มันก็คือตระกูลปลาเก็ตอะนะพวกเนี้ย
โอ้โหเฮ้ยแต่ว่าสำคัญเลยคือพวกสีผสมอาหารแบบนี้มันทาออกมาให้มันเป็นฟรุ้งฟริ้งนี้ได้ยังไงวะ
โอ้เขาเรียกว่าศิลปะการอาหารไง
ใช่ไหมมันคงเป็นเชฟมันมาจากที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยแต่รู้สึกว่าจะเป็น น่าจะเป็นพวกภัตตาคารอะไรสักอย่างนะครับ ที่ปีหนึ่งเขาจะทำแค่ครั้งเดียว
พวกนี้ถ้าขึ้นโต๊ะได้แพงมากเลยนะเนี่ย
ใช่เขาบอกว่าตัวเราเป็นพันเลยนะ แค่ขนมเนี่ยแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะคืออันเนี้ยมันไม่ใช่ขนมเพื่ออร่อยอย่างที่คุณผู้ชมน่าจะเข้าใจมันเป็นแบบของเอาไว้ให้กันนะครับแต่มันก็ต้องกินว่ะแล้วเขาก็บอกว่าวิธีการกินเนี่ยสามารถกินแบบนี้เลยก็ได้หรือว่า
อืม
สามารถเอาไปทอดทอดน้ำมันอะแล้วก็กินก็ได้
อืม เหมือนในขนมนั่นเลยนะไอ้ขนมขนมเทียนอะ
แล้วขนมเทียมมันก็ทอดได้เหรอ
เอ้ยขนมอะไรนะที่มันจะมาเป็นขาวๆอ่ะแล้ว
ขนมเข่ง
เออขนมเข่งก็เอาไปทอดได้
อ๋อเหรอจริงเหรอวะขนมเข่งทำทอดได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่เวลาขนมเข่งกากๆอ่ะที่เหลือๆเออเอาไปซอยซอยซอยใส่ไข่เจียวทอดอร่อยมากเพราะมันก็คือแป้งนั่นแหละ
อ่ะ อ๋อเหรอกูเพิ่งรู้เนี่ย
ใช่ มันคือขนมเข่งเหลือไง
โอเค โอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรานี่ผมมีช้อนมาให้บูมนะฮะนี่คือช้อนโง่ๆเราจะเริ่มกินจากส่วนไหนกันดี
เราจะฆ่ามันเลยหรือทรมานมัน
<laughs> เอาเอาทรมานดีกว่าถ้าฆ่ามันนี่มึงจะกินตรงไหน
หัว
ไอ้โคตรเชี่ย
กะบี้หัวตัดทิ้งเลย
ไม่จริง
กูว่านะตามสไตล์แล้วอ่ะเขาไม่ใส่ไส้จนถึงหางหรอก
อ่ะ แล้วแล้วหายไปไหน
หางเป็นแป้งล้วน
อ๋อขนมเทียนมีไส้เหรอวะ
ไม่ใช่ขนมเทียนขนมเค้ก
อ๋อขนมเข่งขนมเข่งมีไส้เหรอวะ
ขนมเข่งไม่มีแต่กูหมายถึงไอเนี้ย
อ๋อ
โดยปกติพวกขนมยัดไส้ถ้าเป็นรูปปลาเขาจะไม่ใส่ถึงจนถึงหางหรอก
เออจริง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 
ก็คงยังมีแต่แป้งอ่ะนะตรงนี้นะ
เชยแล้วแล้วไอ้พวกสีส้มนี่มันมีกลิ่นส้มปะวะ
ไม่มีว่ะแต่ว่ามีกลิ่นแป้งเหมือนขนมเลย
อืม อะไรโอเคมันคือขนมนั่นแหละ
อ่า ตัดหางเลยนะ
เออ
โอ้โหแข็งเป๊ก
แข็งเป๊ก
มีด
อย่าบอกเราใช้มีดคือมันแช่แข็งมานะครับจริงๆคือมันไม่น่าจะแช่แข็งมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะกินยังไงนะครับคิดไปคิดมานะมันก็แช่เย็นมาสองวันแล้ว แล้วมันอาจจะบูดแล้วก็เป็นได้นะ
ไม่น่าบูดหรอก
ไม่น่าบูดเหรอ
อืม
อืม
ลองดูนะ
ได้เลยโอ้
แล่ไหมแล่เหมือนปลาไหม
<laughs> ลองดูก็ได้นะ อย่า
ได้หางมา
เฮ้ยแซลมอน
โอ้มันเป็นมันเป็นแป้งอย่างนี้เลยนะ
มัน โอ้เป็นแป้งหนาเลยใช่ไหม
อืมเนี่ยไม่มีไม่มีไส้จริงด้วยเนี่ยอย่าบอกนะว่าทั้งอันเป็นแป้งหมดนะกูตลกเลย คงไม่ละมั้ง
<laughs> เออก็ไม่รู้
ใครจะรู้
อาจจะเป็นแป้งก็จะมันหยีๆได้ด้วยนะคุณผู้ชมดูดี
ลองลองชิมมันไหม
แล้วลองกินดูสิ อืมซาซิมิ
ซาชิมิ
อาแซลมอนโอเคเออ
กินแล้วครับ อืม แป้งมีรสหวานนะ
เหรอ
อืม
มีผงชูรสไหม
ไม่มีดิ อ่ะ
ปกติขนมก็ใส่ผงชูรสกันไหม
ไม่ได้
ไม่ใส่อะ ผมก็คิดว่าผงชูรสมันใส่ทุกอาหารอืม
อร่อยนะ
อืม
รสชาติแม่งเหมือนขนมขนมแถบๆจีนมาก
อืม ก็ขนมในแนวไหว้เจ้า
ใช่ รสชาติออกมาเป็นประมาณนี้หมดเลยนะ
มันเหมือนมีแป้งเป็นผสมถั่วเหลืองไหม หวานหวานอ่ะ
อืมเหมือนถั่วเลย
อ่ามันมีกลิ่นถั่ว
ใช่
อืม แล้ว ถ้าเกิดเรา นำไปทอด มันจะอร่อยปะวะ
ถ้าเอามันไปทอดกูก็ว่าเป็นอย่างนี้แหละแต่เวอร์ชั่นที่อุ่นขึ้น
อือฮึ
แล้วก็น่าจะมี texture มากขึ้นแค่นั้นเอง
อือฮึ
แต่กูว่าโดยรวมแล้วมันก็ประมาณเนี้ยกูว่ามันเหมือนขนมมันเหมือนขนมเข่งมากเลย
อืม ขนมเข่งไม่รสชาติอย่างนี้เลยขนมเข่งมันต้องเหนียวเหนียวอ่ะอันนี้มัน
มันคือขนมเข่งที่แข็งแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอเอาลองหั่นตรงกลางไหมพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าตรงกลางมันมีอะไร
เอาหัวมันนี่แหละ
ให้เอาหัวเลย
เอานะ
ไม่จริง
เหี้ยตาย เฮ้ยไม่มีไส้เจม
จริง จะบอกเรื่องตัวแป้งตัวเลย
Oh no
ไม่จริง แล้วจะไปเคี้ยวหัวมันดู จริง
No
no ตรงนี้ไม่มีเลยอ่ะเมื่อกี้จะให้โอกาสมันเลย เชฟ โอ้โหคือมันแข็งมากเลยคุณผู้ชม
อ๋อมันเป็นแป้งทั้งอันจริงด้วยว่ะ
หรอเป็นแป้งทั้งอันเหรอ
ว่าแล้วทำไมมันแข็งแข็ง
อืม
อืม
อืม แต่มันคือศิลปะเนี่ยคือคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมมันแล้วมันแบ่ง texture กันยังไงวะบุ๋มทำไมแบบตรงนี้มันขาวตรงนี้มันส้มมันตรงนี้มันยังไงวะ
อืมกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เออ
พวกนี้กูไม่เคยทำเลยเนี่ย
ใช่ไหมว่ามันมันต้องผสมแป้งให้มันเป็นสีเป็นเฉดคุณผู้ชมเข้าใจไหมอย่างตรงเนี้ยเห็นปะเนี่ย texture มันต่างกันเลยนะมันมีทั้งส้มมีทั้งขาวคุณผู้ชมเห็นไหม แสดงว่าเทคนิคลับพวกตระกูลทำขนมศิลปะอย่างนี้มันต้องสูงมากเลยนะ
ใช่ แต่มันก็คือแป้งทั้งอันเลยที่ผสมมาก่อนแล้วมั้ง
อืมแล้วก็แต้มสีอะแต่ก็ไม่น่าใช่แต่ถ้าแต้มสีมันจะลงไปอย่างนั้นได้ยังไงวะ
เออ โอ้โหเป็นกากเพชรด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ที่กากเพชรนะเนี่ยใช่
อ๋อสีใช่ไหมสีกากเพชร
ใช่กากเพชรเนี่ย
แล้วกากเพชรกินได้เหรอ
กูจะไม่รู้เหรอ
<laughs> แล้วมันทามาแล้วก็ต้องกิน
เออมันทำมันเป็นขนมมาแล้วอ่ะแม่ตรงนี้ก่อนนะ
ครี
อ่ะคีบไปกินไป
เออ โอ้มันมีกากเพชรด้วยอ๋อนี่ก็ว่ามันฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้ง
ส่วนที่ไว้ ส่วนที่ไว้ว่ายน้ำ
อืม รสชาติต่างกันไหมแบบผม
มันได้กลิ่นอะไรสักอย่าง มันเป็นกลิ่นสัตว์สีปรุงแต่งอ่ะ
อืมเออว่ะเออมันมีกลิ่นสีอะสีผสมอาหารน่ะหรือว่าสีอะไร
ใช่ผสมอาหารแหละ
สีทาบ้าน
เขาให้เด็กเลย
<laughs> กูก็ไม่รู้แต่มาในกล่องเขาบอกว่าเป็นขนมก็ก็กิน
เหมือนแม่งเอาให้แบบ
กูจะกลิ่นหึ่งมากเลยกลิ่นสีหึ่งเลยอะ
เหมือนที่แบบเอาไว้โชว์ในตู้เย็นอะ
เออ
โชว์ในตู้ตู้แช่ตู้โชว์อะ
อืม
ตู้โชว์แล้วก็วางเอาไว้อะ
อืม
เออให้มันสวยๆว่าเป็นขนมอะแต่ไม่ได้ออกมากินเพราะไม่มีแต่แป้งมือจะกินอะไรอะ
อืม คนอาจจะขึ้นแป้งเดียวกันมั้ง
เออเจอกัดหัวไปเมื่อกี้กูจะอิ่มเลย
<laughs> เขาก็อาจจะแบบถือคติว่าเหลือกินเหลือใช้ <laughs> เอ
เออประมาณนั้น
อ
กินลูกตาไหมครับลูกตามากินไหม
เหลือกินเหลือใช้ไง
กูไม่เคยกินตาปลากูไม่ชอบกินตาปลาด้วยแต่นี่น่าจะกินได้นะ
อืม อาจจะกินกับเชอร์รี่เปล่าเชอร์รี่นี่เขากินในกล่องนี้ได้เลยไหม
ได้
จริงเหรอเขาไม่ต้องล้างใช่ไหม
จริงๆกูกับเราก็ไม่รู้ว่ามันมียามีอะไรมันเปล่านะ
อืมแต่ของแพงไม่น่าจะต้องมียาหรอมั้งมึงว่าของแพงมียาฆ่าแมลงป่าวะ
กูเชื่อในออสเตรเลียแล้วกันจริงๆมันก็ควรจะล้างก่อนนะ
โอเค
เราก็ควรจะล้างก่อนแต่ว่า ลูกเดียวเราคงสารพิษไม่เจ็บปวดหรอก
เออนั่นแหละสิคุณผู้ชม
ขี้เกียจ
อืม อุ้ยมันกรอบสับเลย
อืมเม็ดนิดเดียวเอง
อันนี้ถือว่านิดเดียวฮะ
นิดเดียวเลยเนี่ยเม็ดอ่ะ
อืม ไม่คุณผู้ชมไม่แค่ไหม
อืม
ฮะ
อืม อร่อยนะ
เฮ้ยมันกรอบทำไมกูกินในตะเวนเต้น <laughs> มันถึงไม่กรอบวะ อ๋อแต่ตะเวนเต้นมันเป็นเชอร์รี่เชื่อมใช่ไหม
น่ารสชาติมันแปลกๆนะเซเว่นเนี่ย
ใช่ไหม
มันมีกลิ่นด้วยนะ
เพราะแต่อันนี้ เชอร์รี่แม่งมีกลิ่นคล้ายๆแบบเหมือนกินชมพู่เลยชมพู่องุ่น
มันองุ่น องุ่นองุ่น
เออ
องุ่นไร้เม็ด
เออ
เหมือนกันเลย
องุ่นไร้เม็ด
แต่องุ่นไร้เม็ดกลิ่นแรงกว่า
อ๋อเหรอ
แต่นี่สะใจกว่า
โอ้แต่นี้เนื้อนี่มันเคี้ยวได้องุ่นมันจะเนื้อแฉะนะครับ
อืม
เออ เนื้อใช้ ชีวิตไม่เคยกินของดีนี่คือเนื้อเชอร์รี่คุณผู้ชม น้องกิ๊บเชอร์รี่น้องวาย
น่าไปทำเหล้านะ
เอาไปทำเหล้าไหมล่ะ
มีเหล้าแอปเปิลอยู่ทำไว้
<laughs> มันทำยากไหมเหล้าอ่ะ
ก็ เสียของอะ
จริงเหรอ
กูจะเสียของเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
อืม
อร่อยอันนี้อันนี้ผ่านนะครับแต่เฮียปลานี่แม่งสมควรตายไหม
ไม่ไหวว่ะ
<laughs> จริง
กูกินทุกอย่างแล้วอะ ตามันกูก็กิน
<laughs> ตามันรสชาติเป็นไงสีผสมอาหาร
มันเหมือนเหมือนกันเลย
<laughs>
แม่งรสชาติเหมือนกันทั้งตัวเลย
ไม่แต่มันคือคือกลิ่นสีมันฮึบมากผมก็ไม่เข้าใจนะมันอาจจะเป็นการจ่ายค่าศิลปะมั้งบูม
กูว่าประมาณนั้นแหละ
นะเนี่ยเพราะดูดิขนมทำไงให้มันเป็นสันๆเหมือนครีบปลาหรือว่ามันเป็นบล็อกของมันวะ
เออเขาอาจจะมีการก็อาจจะมีการแต่งด้วยมีดอะนะ
อาจจะเป็นบล็อกนะ อ๋อเหรอเนี่ยมันเป็นบล็อกเป็นลายลายอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมเห็นไหม
ก็น่าจะมีการแต่งมันนั่นแหละต้องแต่งมันต้องแกะสลักมันพวกนี้
แล้ว แล้วที่ผมบ่นบ่นว่าเหม็นสีคือสีมันมีหลาย layer มากไงลองดูดิเนี่ยมันไม่ไม่ใช่มีแค่ส้มนะมันมีกากเพชรมีทองมีบ้าเลยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ
กากเพชรเต็มมือเลย
เออมันสะท้อนแสงวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งอยู่เนี่ย นะครับเออมันกินได้ด้วยวะ
ไม่เป็นไรเหมือนทองคำเปลวอะแล้วเรากินทองคำเปลวก็ได้
ไอ้ที่ติดผ้านะ
เพราะมันไม่ดูดซึม
ที่ที่ติดกับผ้านะ
ใช่กินทองคำเปลวเขาบอกมันไม่ดูดซึม ก็มีป่ะไออาหารที่แปะทองคำเปลวจำได้ป่ะ
เออ
อาหารหรูๆอ่ะ
อืม
คือถ้ากินเข้าไปแล้วถ่ายออกมาได้จะไม่เป็นไรแต่ถ้ากินเข้าไปแล้วมันดูดซึมมาอันตราย
เราต้องการให้มันดูดซึมไหมก็ไม่
ไม่ดูดดิมึงจะดูดซึมทองเข้าไปทำไมทองมันก็มีส่วนที่เป็นสารพิษติดถูกไหม
เออ
ใช่ไหม
เออ
ก็มันไม่ดูดซึมมามันก็ขี้ออกมาไง
โอเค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  อร่อย <laughs> กูดูแล้วอะไรผ่าน
งอยี่ไปไว้นี่ทำไมอ่ะ
<laughs> กูดูแล้วอะไรผ่านไม่ผ่าน
หมดประโยชน์ด้วยเหรอ
<laughs> ไอ้เหี้ย ปลา เป็นปากอย่างนี้แล้วโธ่ ขอโทษนะพี่จีน แต่เหลือกินเหลือใช้จริงๆคือไม่ใช่เหลือกินเหลือใช้แต่กินไม่ได้กินไม่หมดขออภัยนะครับพี่ถ้าพี่มาดูคลิปนี้มันกินได้แค่นี้จริงๆนะ
มึงว่า มึงว่าให้พ่อกินไหม
บอกว่ามันหากิน
เปล่าตัดตัดได้แกเป็นชิ้นแล้วก็ให้แกเอาไปทอดกินกับข้าว
เออเป็นไปได้ว่าอาจจะกินกับข้าวได้นะ
มึงกินเหรอครับมึงยาวคาร์โบไฮเดรตเยอะไปไหนวะ
มันเหมือนแป้งผสมถั่วอย่างนี้นะไม่ผ่านสรุปไม่ได้ผ่านอ่ะเนี่ยอันนี้ ใครอยากลองสั่งก็ลองไปสั่งดูนะฮะแต่ว่ามันเป็นอิมพง import ไม่รู้ว่าสั่งมาจากไหนนะครับผม
คือมันกินได้ไม่กี่คำหรอกพวกนี้
อืม
มันกินเล่นอ่ะ
จริง
มันพวกขนมเข่งเรากินแป๊บเดียวว่ะไม่อยากกินละ
จริง ก็วันนี้มีแค่นี้คอนเทนต์นะครับก็
นึกว่าเปิดมาจะเป็นไส้ถั่ว
เออนี่ก็จะมีไส้มีอะไรให้แบบ
ไส้แล้วกินเงาเงาเงาเลยไอ้เหี้ยนี่มีแต่แป้งล้วนๆเลย
เอ อให้มันดู ให้มันดูแฟนซีในการกินหน่อยสิ โอเคครับคุณผู้ชมครับนะสำหรับในวันนี้ สำหรับการรีวิว เออ
ปลา
ปลา
แล้วก็เชอรี่
ของวันตรุษจีน แล้วก็เชอรี่วันตรุษจีน คือ
ก็
วันตรุษจีนเอ่อคนคนมีตังเขาต้องให้อะไรกันที่แบบมันเป็นผลไม้เป็นอะไรพวกนี้ละมั้ง
ใช่ประมาณนั้นประเพณีของเขาอะนะ
นะครับผม ผมก็ไม่เคยสัมผัสอะไรพวกนี้เลยนะโอ้ยตุ้งนิ่งตุ้งนิ่ง
ถ้าให้กันนั้นที่สุดก็ขนมเข่งไหม
ขนมเข่งเหรอ
เออ
เออถ้าเป็นคนทั่วไปเขาให้ขนมเข่งขนมเทียนถูกป่ะขนมไหว้เจ้า
เรียนขนมไหว้เจ้า
เออ
กูเกลียดที่สุดคือขนมถ้วยฟูอะ
นี่พี่ชอบนะ
แม่งแม่งแดกแล้วติดคอไอ้เหี้ย
ขนมถ้วยฟูพี่ชอบนะ
เออ
เออ
ติดคอ
มันคือขนมปุยฝ้ายถูกป่ะ เออ
ปุยฝ้ายถ้วยฟู
เออ
กูจำไม่ค่อยได้แต่ที่แต่ที่รู้ว่าติดคอ
มึง มึงกินเยอะไปหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยชิ้นเดียวมันก็ติดคอแล้วลองกินแบบไม่กินน้ำดูดิเออมันแห้งมันเป็นปุยเป็นปุย
จริงเหรอ โอเค
เคยกินนมถั่วแปบไหม
ไม่เคย
ถั่วแปบลองกินถั่วแปบ ช่างแม่ง
จังไหม
แม่งไม่อร่อยเลยปลาเหี้ยเนี่ย
โอเคครับเอาเป็นว่าปลาเชี่ยนี้ไม่อร่อยเลยนะครับสำหรับวันนี้
แม่งซื้อปลาดินได้เป็นโลเลย
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ครับตรุษจีนก็อย่าลืมไหว้ผู้ใหญ่นะฮะน้องๆก็ฝึกเอาไว้อย่างที่ผมบอกนะครับใครที่กำลังโตเป็นผู้ใหญ่ สักวันหนึ่งน้องจะเข้าใจนะครับว่าเออ
เข้าสังคมมันนะ
มันต้องเข้าสังคมจริงๆนะครับเพราะว่า ชีวิตเราเติบโตไปเรื่อยเนี่ย การที่เราจะก้าวหน้านะ connection ก็คือเพื่อนฝูงหรือว่าคนญาติมิตรสหายที่รู้จักที่ไว้ใจเนี่ยสำคัญมากนะครับในการต่อยอดธุรกิจหรือว่าต่อยอดชีวิตอะไรแบบหลายๆอย่างนะครับที่แบบให้เขาช่วยเหลือนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมแบบไปแวะไปหาเขาสักปีละครั้งอะไรอย่างนี้นะครับก็จะอย่างน้อยก็ได้มีมิตรภาพต่อกันอะไรประมาณนี้นะครับก็อันนี้ก็สอนน้องๆไว้นะครับเผื่อแบบน้องๆวันหนึ่งโตขึ้นมาจะได้เข้าใจนะครับว่าเออการที่แบบกลับไปหาพ่อหาแม่หาญาติหาพี่น้อง หาคนสนิทอะไรอย่างนี้มันสำคัญแค่ไหนนะครับก็นี่ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเดี๋ยวปลานี้เรา
เอาขี้ไปกิน
โอเค ซาซิมิ บ๊ายบายจ้าขอบคุณครับ